สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะทางรายการจะเล่ารายละเอียดกรณีตัวอย่างที่มาใช้บริการไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาทที่สำนักงานให้ท่านผู้ชมรับทราบนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าไม่นานมานี้มีร้อยตำรวจเอกหญิงท่านหนึ่งขอสงวนนามนะคะ ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนให้มาขอความช่วยเหลือจากอัยการสคชขอนแก่น เมื่อมาถึงได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าตนเองไม่กล้ากลับบ้านไปใช้ชีวิตตามปกติ เนื่องจากเกิดความกลัวว่าสามีซึ่งจดทะเบียนสมรสแต่ได้แยกกันอยู่มาได้ราวเจ็ดเดือนแล้ว จะติดตามมาทำร้ายร่างกายตบตีหรือใช้อาวุธปืน อันเป็นสินส่วนตัวและสินสมรสที่สามีครอบครองอยู่จำนวนหลายกระบอก ยิงทำร้ายร่างกายตนเอง เนื่องจากตนปฏิเสธไม่ยินยอมส่งมอบใบอนุญาตให้มีหรือใช้อาวุธปืนหรือใบป สี่ซึ่งเป็นชื่อฝ่ายหญิงให้กับทางฝ่ายชาย โดยสาเหตุที่ไม่ยอมส่งมอบเนื่องจากเกรงว่า สามีจะนำอาวุธปืนไปโอนให้คนอื่น หรือนำอาวุธปืนไปใช้ในการกระทำความผิด แล้วตนเองจะต้องร่วมรับผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนด้วย และแจ้งว่าไม่ประสงค์จะอยู่กินกับสามี โดยต้องการหย่าร้าง พร้อมกับได้นำหลักฐานบันทึกประจำวัน แจ้งความไว้เป็นหลักฐานที่สถานีตำรวจภูธรแห่งหนึ่ง มาเป็นหลักฐานให้พนักงานอัยการตรวจดู พนักงานอัยการสคช ได้สอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติม ทราบว่าปัจจุบันฝ่ายชาย มีอาวุธปืนจำนวน ห้า กระบอก และเครื่องกระสุนปืนไม่ทราบจำนวนไว้ในความครอบครอง โดยอาวุธปืนจำนวนหนึ่งกระบอกเป็นอาวุธปืนของฝ่ายชาย จำนวนหนึ่งกระบอกเป็นอาวุธปืนอันเป็นมรดกของฝ่ายหญิง และอีกจำนวนสามกระบอก เป็นอาวุธปืนที่ได้มาระหว่างอยู่กินฉันสามีภรรยา โดยจดทะเบียนสมรส ซึ่งตามกฎหมายถือเป็นสินสมรสนะคะ โดยอาวุธปืนสั้นและยาวจำนวนสามกระบอกที่เป็นสินสมรสนั้น ได้ซื้อมาโดยใช้ชื่อของทางฝ่ายภรรยา เนื่องจากมีสวัสดิการของข้าราชการตำรวจซื้อได้ในราคาพิเศษ โดยใบอนุญาตป สี่ เป็นชื่อฝ่ายหญิง แต่ตามใบอนุญาตอาวุธปืนทั้งสามกระบอกดังกล่าว จะยังทำการโอนให้แก่ฝ่ายชายตามเจตนาของฝ่ายหญิง ที่แบ่งแยกให้เพื่อแลกกับการหย่าร้างไม่ได้ เพราะยังไม่ครบกำหนดห้ามโอนตามที่ระบุในใบอนุญาต จนกว่าจะถึงกำหนดปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน และวัตถุระเบิด มาตรา เจ็ด และมาตรา แปด ระบุทำนองว่า ห้ามมิให้ผู้ใดมีอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยหากฝ่าฝืนจะต้องระวางโทษทั้งจำคุกและปรับ ผลการไกล่เกลี่ยจะเป็นเช่นไร วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ติดตามชมในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ